ในโลกโซเชียลช่วงนี้ ถ้าจะพูดถึงประเด็นที่แฟนคลับและชาวเน็ตพูดถึงกันไม่หยุด คงหนีไม่พ้น กรณีของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่จู่ๆก็กลายเป็นเป้าโจมตี หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ข้อความสั้นๆ พร้อมแท็กถึง คุณเบียร์ใบหยก โดยบอกว่าจะไปกินข้าวบนนั้น เดี๋ยวหาว่าไปไม่บอกอีกประมาณนี้ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่กลับกลายเป็นดราม่าใหญ่ระดับประเทศ เมื่อมีชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาคอมเมนต์แซะหนัก ถึงขั้นกล่าวหาว่าบอสบิ๊กกำลังหาแสงเพื่อเกาะกระแส แน่นอนว่าด้วยชื่อเสียงและบุคลิกของบอสบิ๊กที่มักเป็นคนตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ก็ทำให้เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ เพราะพี่หนุ่ม หรือที่หลายคนรู้จักในนามมือขวาบอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์ตอบกลับแบบสุดเดือดด้วยประโยคเดียวที่ทำเอาโซเชียลสะเทือน คิดได้ไงที่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หาแสง สมองไหลอีกแล้ว ประโยคนี้แหละ ที่กลายเป็นไฟลุกในโลกออนไลน์ทันที ต้นเรื่องมาจากโพสต์ธรรมดาของบอสบิ๊กที่ระบุว่ากำลังจะไปทานอาหาร และแท็กถึงคุณเบียร์ซึ่งในมุมของเจ้าตัวอาจเป็นเพียงการแสดงความสุภาพ หรือเป็นการบอกกล่าวล่วงหน้าในเชิงมารยาทแต่ในสายตาของบางคนกลับถูกตีความไปอีกทาง ไม่กี่ชั่วโมง หลังโพสต์เผยแพร่ คอมเมนต์ใต้โพสต์ก็เริ่มมีทั้งกำลังใจ และเสียงเหน็บแนมปะปนกัน บางรายกล่าวหาว่าบอสบิ๊กกำลังสร้างภาพ หรือใช้คนดังเพื่อเรียกกระแส แต่ในขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับจำนวนมากที่รีบออกมาปกป้อง โดยยืนยันว่าบอสบิ๊กไม่เคยต้องการแสง เพราะเจ้าตัวมีชื่อเสียงและความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว ครั้งหนึ่ง ตอนบอสบิ๊กพา นาริตะโตเกียวไปกินข้าวที่ตึกใบหยก คุณเบียร์เองก็เคยพูดไว้ในโพสต์ และแท็กหาบอสบิ๊กอีกว่า ผู้ใหญ่บ้านไปทำไมไม่บอก จะได้ไปต้อนรับ ประโยคนี้ทำให้แฟนคลับจำได้ดี และเข้าใจว่าทั้งคู่มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน การโพสต์บอกกล่าวครั้งนี้จึงเป็นเพียงการให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่านั้น แต่ในยุคที่ทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ถูกจับตาและตีความได้หลากหลาย การกระทำธรรมดาอาจกลายเป็นเชื้อไฟ ให้คนบางกลุ่มหยิบไปวิพากษ์ได้ง่าย หลังพี่หนุ่มออกมาโพสต์ตอบแบบแรงว่าสมองไหลอีกแล้ว ความคิดเห็นของชาวเน็ตก็แตกเป็นสองฝั่งชัดเจน ฝั่งหนึ่งเชียร์พี่หนุ่มและเห็นด้วยว่าพูดแทนใจ ส่วนอีกฝั่งยังคงตั้งข้อสงสัยและจับผิดต่อไป ฝั่งสนับสนุนบอสบิ๊กแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม เช่น เขาไม่ต้องหาแสงหรอก แสงอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีออร่าในตัวเอง ไม่ต้องสร้างภาพ ตอนพานาริตะโตเกียวไปใบหยก คุณเบียร์ก็พูดเองว่าทำไมไม่บอก คราวนี้เขาบอกก่อนยังโดนอีก บางคนยังพูดถึงมุมจิตใจของบอสบิ๊กว่าเป็นคนมีน้ำใจ เขาเป็นคนให้ ใจกว้าง แจก gift voucher เป็นสิบๆ ใบ คนแบบนี้ไม่ต้องสร้างกระแสหรอก แค่ยืนเฉยๆ ก็มีคนมองแล้ว อีกมุมหนึ่งก็เน้นเรื่องโอกาสและการพัฒนาตัวเอง เขาไปเจอคุณเบียร์ก็ไม่ผิดอะไร ได้เพื่อนดี ได้โอกาสใหม่ๆ มันคือการต่อยอดในอนาคต เขาทำงาน เขาไม่ได้ไปอ่อยใคร อย่าว่ากันเลย โพสต์ของพี่หนุ่มที่ว่าสมองไหลอีกแล้ว กลายเป็นจุดพลิกที่ทำให้แฟนคลับหลายคนรู้สึกสะใจ เพราะเหมือนมีคนพูดแทนความในใจ บางคอมเมนต์ถึงกับเขียนว่า พูดได้ตรงใจมากพี่หนุ่ม คนบางพวกไม่ดูเนื้อหาดูแต่เปลือก เห็นใครดังหน่อยก็หาว่าหาแสง อีกคนบอกว่า พี่หนุ่มพูดแทนใจทุกคนแล้ว บอสบิ๊กไม่จำเป็นต้องหาแสงเลย แสงของเขาเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเปิดไฟเพิ่ม โพสต์นี้ไม่เพียงสะท้อนความรักของแฟนคลับต่อบอสบิ๊กเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นว่าคนในวงการเองก็พร้อมจะออกมาปกป้อง หากเห็นว่าอีกฝ่ายถูกเข้าใจผิด ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นชัดว่า โลกออนไลน์วันนี้สามารถสร้างและทำลายภาพลักษณ์ของคนได้ในเวลาอันสั้น เพียงคำพูดไม่กี่คำ หรือโพสต์ไม่กี่บรรทัด ก็สามารถกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศได้ หากผู้คนพร้อมใจกันขยายต่อโดยไม่กรองข้อมูล ท้ายที่สุด แม้จะมีเสียงแซะ เสียงเหน็บ หรือการวิจารณ์มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือ ความเชื่อมั่นของแฟนคลับ ที่ยังคงยืนเคียงข้างบอสบิ๊กเหมือนเดิม หลายคนพูดตรงกันว่า แสงของบอสบิ๊กไม่ต้องสร้าง มันส่องออกมาจากตัวเขาเอง และประโยคนี้ก็อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของดราม่าครั้งนี้ทั้งหมด ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามข่าวสารและให้ความสนใจ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวทุกครั้ง เพราะในทุกเรื่องความจริงมักมีหลายด้านเสมอ
สวัสดีหลายๆ ครับ สวัสดีหลายๆ ครับ ซุมหมู่เจ้าดาดากทั้งหลาย โอ้ย ข่อยตลกแฮงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ มันก็เริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ อันข่อยไปพ้อคลิปกับโพสต์หนึ่ง อันที่เขาก็เริ่มเอามาเล่นนะ บานเนี่ย เรื่องหยังติ เรื่องที่บอสโพสต์หาอันไฮโซเบียร์ หรือว่าคุณเบียร์ใบหยกนี่ล่ะ โน่นนี่นั่น บานนี้ก็มีซุม ปสด ทั้งหลาย ซุมมันผีบ่อยากทั้งหลายหั้นนะ ข้อยก็ไปเม้นเนาะ อุ้ย หาแสงไปปกติไม่ได้เหรอ โน่นนี่นั่นนั่นนี่ คอมเมนต์ต่างๆ นานา ก็เลยถามคำถามกลับว่าก่อนหน้านี้ คุณเบียร์เขาก็โพสต์หาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ มาก็ทักบ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็ให้กิฟต์ไวเชอร์นู่นนี่นั่นมา ทีเนี้ยครั้งนี้บอสก็เลยไป ก็เลยโพสต์หานู่นนี่นั่น ทีนี้ข้อยสิบอกให้เด้อว่าทั้งคุณเบียร์แล้วก็บอสบิ๊กนี่เขาเป็นครีเอเตอร์ จำใส่กะโหลกกะลาในสู อย่าสมองไหลหลาย กูงึด ให้ด่าได้เถาะ งึดหลาย เขาเป็นครีเอเตอร์ เขาต้องทำอย่างนี้เพื่อกระตุ้น สูไปเบิ่งติล่ะ คลิปล่าสุดอันหากินหัว คลิปล่าสุดที่คุณเบียร์ถ่ายอันเพื่อมัชชะนั่น ไปแหกตาดูหน่อย คลิปนั้นน่ะเกือบ 2 ล้านหรือ 2 ล้านแล้วล่ะตอนเนี้ย ปกติถ่ายปกติของพี่เบียร์ก็คนดูเยอะอยู่แล้วเนาะ แต่พอมาแบทเทิลกันกับน้องเบสบ้าง บอสบิ๊กบ้าง คนติดตามก็ไหลขึ้น เพราะว่า FC โตเกียวเขามีพลัง เขาก็ไปกดติดตามคุณเบียร์ด้วย แล้วก็ไปเบิ่งคลิปนู่นนี่นั่น อย่าประสาทแดกและสู กูสิงึดหลาย กูงึดคัก คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ไหม ควด รู้จักไหม เว้าแล้วก็ว่าหาทรงหาแสง หาแสงจังได๋นี่ เขาบ่ได้หาแสง เขามีแสงอยู่ หามึงวันพี่กระสือผุดตัว กูงึดหลาย ไปฟินแลนด์คาเฟ่มา ไปกินกาแฟ ข้อยคิดฮอดกาแฟฟินแลนด์คาเฟ่ กินอยู่ไสก็ยังคิดฮอดฟินแลนด์คาเฟ่ เพราะว่ารสชาติกาแฟที่เป็นออริจินอล คุณเหลียว เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งพ่อใหญ่เบียร์หลาย ข้อยเลยอยากติดอันเล่นติดหัวพ่อใหญ่เบียร์ล่ะ ข้อยอยากหัว <laughs> อีหลี คิดด้วยนะ คอมเมนต์มาซัน 90% ก็มี 10% นี่แหละ ไอ้พวกอัน ควย ทั้งหลาย งืดหลาย อย่าโบ๊ะบะได้สู งืดหลายผี เห็นบ่นี่ ไปอันฟินแลนด์คาเฟ่ก็บ่ไปซื่อๆ เด้ พู้นไปเอาฮอดแคบหมูพู้นแล้วมา เอฟซี อันลูกค้าอันฟินคลับก็สั่งดีดี ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอา ตามนั้น สมองไหล ไปแล้ว วู้